อ้าวโดดลงไปในน้ำอีก
เย้ เลิฟเลิฟแม่เนาะ พยายาม พยายาม พยายามถึงแม่เนาะ พยายาม พยายาม พยายามพยายามถึงแม่เนาะ พยายามพยายามพยายาม พยายามถึงแม่เนาะ พยายาม พยายาม พยายามพยายามถึง แม่เนาะ พยายามพยายามพยายาม หัวใส่รองเท้า เดี๋ยวดู อยากดู อยากดู ฉันรักคนนี้จำได้แต่ตาหวานเปลี่ยนลายวันวันให้รัก
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ
เธอ
นกสร้อยรอบคอสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกมงคลอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับ ดูความสวยนะครับ
หัวใจมันยากคนนี้ไปแล้วจะให้
หันหน้ามา นี่นะครับ ลักษณะนะครับ สร้อยสวยๆนะครับ นกตัวนี้นะครับ เป็นนกสร้อยรอบคอหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ นกตัวนี้ผมแบ่งจากลูกค้ามานะครับ ได้มาในราคาที่สูงนะครับ ก็ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับสร้อยชิดสนิทแน่นอนนะครับ ติดเปี้ยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สร้อยจดกันดีนะครับ สวยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 098 นะครับ 360 7872 นะครับ ชื่อต้านะครับ เป็นนกสร้อยรอบคออีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะแนะนำนะครับ สำหรับท่านใดที่ ชอบสะสมนะครับ เป็นนกที่หายากอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ
ไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องเอาออก ถ้าติดก็ไม่เป็นไรนะก็เอาออก ก็ไม่เป็นไร เอาออกก็มันเอาออกได้ไหม ลองเอาออกดูจ้ะ